สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือ ลืมไปท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ใช่ช่องผมนะมันเป็นช่องอ่านิต้ากับแม่นิต้าอืมอันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเขานะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดคลิปให้เขาเพราะว่าเขายังไม่ลืมไง สองคนเขายังไม่ลืมตอนนี้ก็มาฮับนิต้านะ จะพาอ่าสองแม่ลูกไปอ้าวมาแล้วจะพาสองแม่ลูกไปอ่าทำบุญ
ขอเงินนะสิพัน ซื้อสลาม
ยัง
ขอขอเงินนะอันนั้นเคยซื้อสลามกับซื้อขนม
ไว้ตายแล้ว
เงินมันบ่พอ
ว้าย ส่องเจ้าเด้นี่สบายดีแน่ สบายดีก่อน
พอบิ๊กมา
โอ้ยมาขอเงินเลย
สิบพันบ่พอสิบพัน
มาขอเงินไปซื้อกระแลมนะท่านผู้ชม
แม่
สบายดีช่องเจ้าก่อน
สบายดี
สบายดี สบายดี
นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นิต้าแม่น้องนิต้า
สอง สอง
แม่น้องนิต้า
สองไม้
อันนี้เป็นช่องใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพานิต้าไปปล่อยเอียน มาขอเงินแล้วอืมอันนี้ผมเปิดคลิปมาสื่อๆนะต่อไปก็ให้สองแม่ลูกเขาถ่าย แล้วก็อ่าก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เขาจะไปไสไปปล่อยเอียน
รัก
เขาจะไปปล่อยเอียนบ่ที่ละ
ยักษ์บ่เอียน
บ่จัก
ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะ
ไปบ่ปล่อยเอียน
อ่ะว้าว
หน้าดำแท้ๆ ตอนนี้ เขาว่า
บุกล้าย่านยัง แนวอื่นคือด่าเก่งแท้
อันนั้นพวกสิไปอ้าวกล่องขึ้นไปสิพวกสิไป
ไปซื้อ
ไปซื้อเอียนแล้วก็มาปล่อยเพราะว่าสิเฮ็ดบุญมื้อนี้เฮ็ดบุญนะตาเนาะ นี่ ว้าวนี่ติดเลย
แม่มื้อนี้วันศีลเขาสิไปวี
อ้าว
เออมื้อนี้วันมื้อวานวันศีล
เจอกันอยู่ตลาด
หลักสิบสี่ทั่วไป
จะไปยังหอดหลักสิบสี่ นี่
ดีก็มีสวะ
เจอกันตลาดเนาะ
เจอกันที่ตลาดเนาะ ตอนนี้กำลังมาซื้อเอียนตามมาซื้อเอียนอยู่ไหน
มันยังอยู่ตลาดเนาะ
เนาะมีเนาะอีก
มาจะซื้อไปหาเบิ่ง
มีเนาะอีกเนาะ
มาเบิ่ง
สุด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 
เลือกเองเลยเลือกเองเลย
บอลพุ่น
เอียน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 
เสียนไปปล่อย ใช่แหละ
แม่มีเอียนบอก บ่
อ้าว
ไม่ใช่มี กินปลาโคเนาะหรือน้องแก
<laughs> บ่มีเอียนนี่ตะ
แต่เอียนห้ารอเบิ่งก่อน
ก็สี่สิบพอ
อืม
ไม่มีเอียน
บ่มีเอียน
เอียนเอียน
บ่แม่นเอียนอันนี้
เอาให้ <laughs> มาซื้อเอียนอยู่ตลาดบ่มีตอนนี้สิไปหาเลาะซื้อบนใหม่
สิไปหาหล่อสิบวันไหม
ซื้ออยู่ตลาดตัวใหม่อีก
แม่
ไป
สลามพอ
ใช่แล้วบ่
<laughs>
ตอนนี้กำลังมาเลาะซื้อเอียนเนาะมาตลาดดาว
มาตลาดใหม่
อีกไปตลาดเทื่อนั้นบ่มีมาลองเบิ่ง
ก็ค่อยๆเนาะด่าค่อยคือเก่งแท้ เดี๋ยวแถวพุ่นแถวพุ่น
ว่ามันแม่นบ่
บ่เห็นเงิน
เลาะจนเมื่อยมัน
ไปตลาดอันใดก็บ่เห็นเงินก็บ่เห็นเงินอยู่
บ่ได้จักเทื่อ เลาะจนเมื่อย
ตลาดตะ ตลาดดาวเรืองตัวนั้นก็บ่เห็นเงิน
คือตอนนี้ก็เลาะไกลเติบแต่ยังไม่เห็นเอี่ยนนะท่านผู้ชมมันหายากไง
บ่มี หาบ่เห็น ใหญ่ ป่าบ่เอา
เปลี่ยนแผนเนาะทับอิดว่าสิอ่าบริจาคเออ ปล่อยเอียน แต่ว่าบ่ได้ปล่อยเอียน
ปนกันนะ
มันหาบ่เห็นน่าจะเป็นมื้อหน้าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปอ่าพานิตาเลาะตลาด
บ่บ่
เอาคือไปคือไปหลักหักกินหมูอังเราเลย
แม่
ไปหาจับผิดมัน
ยังก็บ่เห็น
หาจนเมื่อย
หาหยังก็บ่เห็นหา
ตัวนี้มีแต่หนังเท่าไดนี่
หยัง ไปอยู่ตลาดหยังก็บ่เห็นเนาะ
สิได้ปล่อยอยู่บ่เอียน
ไปและ
มันบ่เห็นเด้ซะ
นี่บ่แม่น
มันบ่เห็นสิได้ปล่อยอยู่บ่เอียน
เอาทงหน่อยเอาซื้อมาขายเท่าไหร่
ปล่อย
มันบ่มีเอียนเด้
แต่ว่ามันบ่เห็นทุกคน
ก็เลยมาเลาะตลาดซื่อๆเนาะ
เลยไปเลาะตลาดซื่อ
ตา
บ่นี่ตะ
มาซื้อเอียนมาซื้อเอียนแต่ว่าเอียนบ่มีเปลี่ยนแผนมาเลาะซื้อของกินได้แต่ของกินให้คนก็ให้หมาเนาะ ตา บอกในกล่องแหน่
ไม่ยิง
<laughs> บ่ได้ปล่อยตกลงมีแต่ปลาบ่อยากปล่อยปลา เพราะว่าเราปล่อยหยังหั้นเขาสิบ่ให้เรากินอันนั้น
บ่ค่อยเนาะ
โอ๊ย <laughs> ก็ซื้อแพงอะดิ กินบ่นี่
อยากจะซื้อ
โอ๊ย รู้มือ
ครึ่งหนึงเฮ้
เอาสิบพัน
กิมมี่ละตูละกาดิมาต กากิโตอูเลกาดิบาตาจารุวันเจอู
ตาย่างไปสั่งอันนั้นค่ะ
เปลี่ยนแผนมาเลาะตลาดแทน ทำอิฐว่าสิไปปล่อยเอี่ยนแต่บ่ได้ปล่อย
ตาสั่งแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แห้ง
ตอนนี้ก็จะไปซื้อแกงหน่อไม้นะท่านผู้ชม แกงหน่อไม้เป็นรส
แกงหน่อไม้เลย
ไปแม่จะไปสั่งอันนั้นจ้ะฮะ
ไปสิพาไป
แม่ตามมาเลย
ตามมาเนาะเพิ่นว่า
ตื่นเลย
ใจเข้มเนาะ เอาแบบไรใจเข้ม
เขาไม่ซื้อของเนี่ย อันนั้นซื้อของเนี่ย
ถือ ซื้อหยังเนี่ย ใช้เงินเจ้ามีบ่
บอกได้
ใช้ใช้สั่งเงิน
อืมแม่
นี่นี่ นี่
ใช่แหละสลาม
ข่อยถือใส่ขี้แห่ข่อยเอาเงินนี่ เงิน ใบบ่เอาใบนี่ติดเลย เออ ตอนนี้ก็มาเบิ่งการแกงหน่อไม้
นี่แกงหน่อไม้นี่แกงหน่อไม้
มาหยัง คือบ่แกงเองแกงบ่แซ่บ
แซ่บค่ะแต่ว่ามัน ช้าหลายแบบว่าเราหิวไวจักหน่อยมื้อก็กินก็เลยบ่ทัน
แกงมาได้ก็เค็มบาดนั้น คือแบบเอาเกลือมาถอกใส่เป็นรสนะเลยแบบ
เมื่อก็ได้กินโลด
บอกแม่น
แกงหน่อไม้ก็แล้วเลยกำลังสิมาเอานี่แล้วก็ กลับ เพราะว่าบ่ได้
บ่ค่อยเนาะ
เอาใส่น้ำ
เออแล้วก็สวมันแห้ง
ที่บ้านบ่
เอาใจหยังใจหวานหรือใจเค็ม
หวาน
ใจหวานแล้วก็เอาใส่ไข่
อ่า
เอาแบบจะเคยกินบ่
เอาใส่กล้วย
เอาแบบเคยกิน
แบบจะเคยกิน
ของมุมักกล้วย
อ่า มากกว่า
หัวเลยตา
โอ้แมน เออน่าแล้วแล้วนะฮัน
นะ
อำสมไปเอาได้บ่มีไผไปเอาแล้วค่ะ
โอ้ คิดว่าสิถือเลยถ่ายคลิปเลยกะ
บ่ อยู่หาดเอากุ้งพุ่น
คลิปนิต้า
ต้นนี้ก็ยังเอาต้นนี้ก็ยังเอา
เอาให้เราตา
อ่า
บ่เอาน่ะนะสุบมันน่ะ
เอาอันนี้นี่นี่นี่
ด้วยอยากได้บ่อยากได้ก็เอาที่สอง
เออ
เอาโลด
งานมาเป็นหลักช่องเขาอีกนี่ตา
เบิ่งแม่เสียหาย
เอาตัวแบบนั้นดี อืมเออนี่
ใช่อยู่ไสจะหา
มันเบิดแล้วตาอันเด เด้ ขอบใจแล้วแน่
ขอบใจเด้อ
ใจคือการ
เท่าไหร่ฮะ
เงินเงินเงิน
สิบพันกีบ
ชื่อคนนี้
ใจเด้อ
เออ
มา
เอานี่
อยากบ่ได้ก็เอามา
ไปแล้วบัดนี้ เมื่อ
แล
เมื่อ้บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ว
มีแต่มาเลาะตลาด
บ่ได้ปล่อยซ้ำนะเอียนเนาะ
บ่ บ่ได้ปล่อยซ้ำยังสิปล่อยอยู่เพราะว่าบ่ปล่อยยังสิไปหาอีกบ่อนใหม่บ่ยอมมื้อหน้า
เป็นคลิปหน้า
ไปเมื่อบ๊ายบายบ๊ายบายเมื่อ
ปิดคลิปนะเบิ้งปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ถ้าปิดคลิปจั่งใด
อ่ะ
<laughs>
ก็ว่าเออคลิปนี้จบเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามของเฮาหน่อยเด้อ
เออ อ่า คลิปนี้จบเพียงเพียงเท่านี้ <laughs>
จบคลิปแล้ว
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าตื่นเต้นแรง คลิปทำอิฐ
บ๊ายบายตา
บ๊ายบาย
จบแบบมั่วๆเอ้า
โอ้